สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PharmFun คุยมันมันเรื่องยานะครับวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับมาร์ช ภณภาสนะ วันนี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ อี พี นี้ผมบอกให้เลยนะว่ามาจากคำถามยอดฮิตนะครับที่ได้จากทาง Line แอดนะที่เพื่อนๆเนี่ยมักจะถามมานะครับแล้วก็เป็นปัญหาผมว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นปัญหาช่วงวัยรุ่นนะวัยรุ่นเนาะโดยเฉพาะน้องๆนะครับที่อายุประมาณสักสิบแปดขึ้นมานะครับจนถึงประมาณยี่สิบห้าเนาะประมาณนี้เนาะก็เป็นช่วงที่กำลังเป็นสาวๆหนุ่มๆกันเลยนะครับอ่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามเรื่องหนึ่งคือเรื่องของยาคุมเนาะยาคุมนะครับซึ่งจริงๆประเด็นเรื่องของยาคุมเนี่ยผมได้ตอบคำถามไปตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะครับก็ ตอบไปประมาณสิบคำถามอะแต่ถ้ายังมีคำถามนอกเหนือจากนั้นนะก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาตอบเนาะแต่คลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการคุมกำเนิดอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มักจะเป็นปัญหานะมักจะเป็นปัญหาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าวิธีการคุมกำเนิดแบบนี้นะครับมักจะมีข้อผิดพลาดเรื่องของความเข้าใจนะแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัยนั่นเองนะครับการใช้ถุงยางอนามัยมันมีอะไรน่าสนใจนะอ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องนะอย่างถูกต้องนะนะครับแทนแทนอ่าไม่ใช่สปอนเซอร์สเปรย์หรือว่าอะไรนะอันนี้จะเอามาเป็น หุ่นจำลองของเรานะครับในวันนี้นะหุ่นจำลองนะครับแล้วก็เรามีถุงยางอนามัยนะครับ <coughs> นี่เลย อืม เตเดเตเดน อันดับแรกนะครับเวลาเราซื้อถุงยางอนามัยมาเราต้องเช็คก่อนเลยนะครับว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของวันหมดอายุอยู่นะครับวันหมดอายุอยู่นะตรงนี้สามารถดูได้นะครับผมอ่าอย่างอันเนี้ยก็ expire ประมาณปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับปลอดภัยเนาะยังไม่หมดอายุนะครับ ต่อมานะครับก็คือวิธีการแกะนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยโอ้โหแน่นอนเลยว่าเวลาเรา แกะถุงยางอนามัยเนี่ยผมลองจินตนาการก่อนนะ อืมปกติแล้วเนี่ยมันคงจะไม่สว่างเหมือนผมตอนผมทำคลิปนี้แน่นอนเลยมันต้องมืดๆแน่นอนเลยนะ <laughs> นั่นแหละแต่คืออย่างนี้ครับเราต้องใช้ จิตสัมผัสไม่ใช่จิตสัมผัสนะมือสัมผัสนั่นเองมือสัมผัสเนาะก็คือให้พยายามรีดนะครับเจ้าตัวถุงยางอนามัยเนี่ยไปขอบทางใดทางหนึ่งนะครับของซองมันนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ แกะมันออกมานะครับโดยแกะเนี่ยวิธีการแกะก็คือแกะขอบๆเนาะแกะขอบๆนะครับเพื่อไม่ให้เล็บหรือว่าวิธีการฉีกของเราเนี่ยมันไป กระทบเจ้าตัวถุงยางอนามัยนั่นเองนะครับอ่านี่แกะออกมาแล้ว ปึ๊บโอ้โหสีแดงสดใสเลยอะนะก็อันนี้มันกลิ่นสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับอ่า คราวนี้เวลาเราแกะออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะ มีด้วยกันสองด้านแน่นอนเลยว่า บางครั้งเนี่ยด้วยความมืดนะครับมันก็จะ ใส่ผิดใส่ถูกเฮ้ยอันนี้ทำไมรู้ได้ไงวะเนี่ยเออนะครับมันก็อาจจะมีใส่ผิดใส่ถูกมากนะ ให้สังเกตนะว่า ให้ เราลองรูดออกมาสักหนึ่งม้วนของมันนะอ่าเราจะรู้ว่าฝั่งไหนคือฝั่งที่ต้องใส่ฝั่งไหนที่ที่ไม่ต้องใส่นะฝั่งคือถ้าเราใส่กลับด้านกันอ่ะมันจะรูดไม่ลงนั่นเองนะครับแล้วผมเชื่อว่าหนุ่มๆหลายคนนะเวลาช่วงจังหวะใส่ถุงยางอนามัยผมเชื่อว่ารีบทุกคนนะครับจังหวะนั้นมันรีบกันทุกคนแหละเนาะอ่าเจ้าตัวน้ำที่มันติดมากับถุงยางอนามัยเนี่ยมันก็ไม่ต้องกังวลนะมันคือน้ำที่หนึ่งคือช่วยเรื่องหล่อลื่นนะครับสองคือมันเป็นอ่าสารตัวหนึ่งที่ทำให้อสุจินั้นน่ะเสียชีวิตนั่นเองนะ <laughs> ก็คือเอ่อมันคือโศกนาฏกรรมนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับอ่า เราเขาทำมาก็ยังไงก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการคุมกำเนิดนั่นเองนะครับแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อด้วยนะครับวิธีการใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเชื่อว่าหลายคนในเวลาใส่เนี่ยอ่ะขอเบิกคุณหน่อยนะเบิกคุณหน่อย มันใส่ไม่ถนัดเลยต้องไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมหนีบนะหนีบไว้ เออโอ้โห นะครับ เชื่อว่าหลายคนในเวลาใส่เนี่ยจะแบบชอบแบบใส่แล้วก็รูดลงไปเลย นี่อย่างนี้เลย เห็นไหมเห็นอะไรตรงนี้ไหม นี่มันมีอากาศอยู่ข้างในตรงนี้นะครับนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ถุงยางมันแตกนั่นเองนะครับอันนี้ต้องระวังมากๆเลยครับเวลาใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยแนะนำว่าต้องบีบปลายด้วยนะบีบปลายมันด้วยนะเวลาบีบปลายเนี่ยแล้วเราค่อยลูดลงอ่ะเดี๋ยวผมลองทำย้อนให้ดู อ่ะถ้าสมมติว่าเราบีบปลายโอ้โหต้องหนีบนะคือการใส่ถุงยางเนี่ยมันต้องเป็นของตัวเองจริงนะแต่ผมไม่สามารถทำออกกล้องได้ไง เพราะว่ามันต้องเป็นของที่ติดอยู่กับตัวเราอะหนึ่งอันนะครับ อ่ามันต้องใช้สองมือพร้อมกันอ่ะอ่ะบีบปลายอ่า วิธีใส่วิธีการเช็คว่าเราใส่ถุงยางอนามัยแล้วถูกต้องไหมนะนี่เลย ใส่แล้วปลายมันต้องเหี่ยวๆอย่างเงี้ยอ่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่มันมีอากาศอยู่ข้างในตรงเนี้ยนะครับในช่องคลอดเวลาเรามีการสอดใส่ไปแล้วเนี่ย น้องสาวของคุณผู้หญิงเนี่ยข้างในเขาเนี่ยมันมีความเป็นสูญญากาศนะเวลาเรามีอากาศเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดแรงดันขึ้นได้แล้วเวลาตรงเนี้ยที่มันมีอากาศอยู่ตรงปลายเยอะๆเนี่ยครับเวลามันเกิดการเขาเรียกเกิดกิจกรรมอ่ะเออมีการเข้าเข้าออกเข้าออกเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดแรงดันและมีความเสี่ยงที่จะฉีกขาดได้ง่ายนะทั้งตอนที่ทำกิจกรรมด้วยแล้วก็ทั้งที่ตอนที่มีการหลั่งอสุจิด้วยนะเพราะมันก็ยิ่งไปเพิ่มแรงดันข้างในถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเช็คแล้วอย่างนี้มีเหี่ยวเนาะ เรียบร้อยนะครับลูดให้สุดนะลูดให้สุดนะครับลูดให้สุดเนาะนะครับลูดให้สุดเนาะอันนี้สำคัญมากๆนะครับผมเคยเจอคำถามนะบางคนเนี่ยคือใส่ถุงยางอนามัยนะแล้วมีเพศสัมพันธ์ไปปุ๊บปรากฏว่าถุงยางอนามัยอ่ะหลุดเข้าไปในน้องสาวของคุณผู้หญิงอ่ะเออเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือผมเข้าใจนะจังหวะนั้นมันรีบทุกคนแหละครับแต่ก็ต้องมีสติด้วยนะนะครับผม ไม่งั้นการใส่ถุงยางอนามัยแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับอ่านะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเสร็จกิจกรรมแล้วจะทำยังไงนะ เสร็จกิจกรรมก็แน่นอนนะรูดออกนะรูดออกนะครับผมถ้าใครกลัวไม่ชัวร์ก็ วิธีการรูดก็จับปลายเหมือนเดิมเนาะจับปลายแล้วก็ค่อยๆรูดขึ้นมาอ่ะเหมือนตอนใส่เลยนะครับนะนี่มันก็จะออกมานะครับแน่นอนว่าถุงยางอนามัยเนี่ยเวลาเราใช้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ทำได้นะนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้แล้วอันนี้ก็ทิ้งเนาะถ้าสมมติว่ากลัวไม่ชัวร์จริงๆก็ เช็คว่ามันมีรั่วไหมมีอะไรไหมเนาะแค่นั้นเองแต่ หลายๆคนเนี่ยวิธีการเช็คว่ารั่วหรือไม่รั่วเนี่ยเอออันนี้ ผมจะบอกว่าหลายๆคนก็เช็คมาแบบแปลกๆนะแต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชายโอเคหลังเสร็จกิจกรรมแล้วเข้าห้องน้ำเนี่ยก็เอาง่ายเลยนะ เปิดก๊อกน้ำใส่มันเลย เออเราก็จะรู้เองเพราะถ้ารั่วเราก็จะเห็นเองว่ามันมีรอยรั่วนะครับแต่ถ้าไม่รั่วก็ทิ้งได้เลยนะครับโดยการทิ้งเนี่ยก็แน่นอนเนาะพวกนี้มันเป็น ขยะติดเชื้อนะครับก็ห่อให้มิดชิดละกันนะนะครับคล้ายๆผ้าอนามัยของคุณผู้หญิงนะครับอ่าก็หวังว่า อี พี นี้นะ เรื่องนี้สำหรับหนุ่มๆสาวๆนะครับน้องๆนะครับที่เข้าสู่วัยที่เริ่มจะต้องเรียนรู้เรื่องเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็คงจะตอบคำถามได้เยอะนะนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย inbox เข้ามาเนี่ยผมอ่านผมยังเขินเองเลยอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถที่จะถามได้ครับผมยินดีที่จะตอบอยู่แล้วครับก็ฝากช่อง PharmFun นะครับคุยมันๆเรื่องยานะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าเป็นคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆให้พี่น้องให้คนที่เรารู้จักนะครับเพื่อเขาจะได้มีความรู้เรื่องของการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องถูกวิธีนั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย